ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีไทยชโย
ยิ่งหยุดดื่มสมองยิ่งฟื้นฟูงดเหล้าเข้าพรรษาคุณทำได้จากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดชาติลำชีเสนอให้ชมเป็นตอนจบ จบแล้วชมละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ